สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ มื้อนี้ส พาโชคกับสิพาพี่พาน้องไปเที่ยวอีสานใต้ครับ ไปพบกับปู่คำแสนครับ หลังจาก หวยออก 171 ครับพี่น้องครับตามส พาโชคมาครับ ซึ่งเทปวิดีโอนี้ส พาโชคได้รับความอนุเคราะห์มาจากทีมงานขุมทรัพย์พญานาคครับ อีสานใต้ครับพี่น้อง ก็ต้องขอบคุณขุมทรัพย์พญานาค หรือทิศพันธ์มาณโอกาสนี้ด้วยครับ ขอบคุณครับเอาพี่น้องมาตามส พาโชคมาครับ ไปฟังนำกันครับ
ถ่ายทอดสดนะครับที่ ตำหนักปู่คำแสนตำหนักองค์เจ้าปู่กาดำนะครับ ก็วันนี้นะครับพาคุณผู้ชมมาครับมาพบกับปู่แล้วก็สนทนากับปู่แล้วก็ให้ FC นะครับสนทนากับปู่โดยตรงนะครับ หลายคนหลายท่านว่า ทำยังไงจะมีโอกาสได้คุยกับปู่โทรมาแล้วก็ปู่ไม่รับสาย <laughs> ก็ไม่รู้จะรับยังไงนะเป็นแสนๆคนนะครับ <laughs> ปู่ไม่สามารถที่จะรับสายได้นะครับคุณผู้ชมนะครับ วันนี้ก็เลยถือโอกาสให้ FC นะครับที่มีโชคมีลาภแล้วก็ติดตาม ปู่อยู่นะครับ ก็ให้สนทนากับปู่โดยตรงเลยแล้วก็ นะครับถ่ายทอดสดทางช่องขุมทรัพย์พญานาคด้วยแล้วก็อย่าลืมติดตาม แล้วก็กดแชร์กดไลค์นะครับ รับรองว่าเลขปู่คำแสนในทุกงวดนะครับเดี๋ยวจะตามต่อให้ FC เลยนะครับใครมาแล้วก็กดแชร์แบ่งปันเพื่อนๆด้วยเด้อนะครับคนละแชร์2แชร์อ่ะสวัสดีครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวทักทายปู่โดยตรงเลยปู่กำลัง ให้ปู่เคี้ยวมาก่อน <laughs> นะ ปู่ขอฝากไม้นะปู่ ตรงไหนก็ได้ครับ
นะเข้ามากันหรือยัง
เริ่มเข้าแล้วปู่นะคนยัง
สวัสดีค่ะ คืออะไรมุกพระอะไรอะไรเนี่ยภาษาอังกฤษดูอ่านไม่ออกเลย สวัสดีจากวิกฤต เป็นยังไงสบายดีกันไหม
จะมีโชคมีลาภกันบ่ FC ทุกคนทุกท่านนะ
สบายดีกันหรือเปล่าสวัสดีจากคุณจันทร์เพ็ญ ได้ยินไหม อยู่ สวัสดีค่ะ พนิดา ภาษาอังกฤษกูอ่านไม่เป็นเด้อ อ่านได้หน่อย
เสียงใช้ได้ไหมปู่ลองถามเสียงนะชัดไหม
เสียงได้ยินไหมได้ชัดไหม ได้ยินไหมเอ่ย สวัสดีค่ะคุณชมพูนุช สบายดีจ้า ไม่เป็นไรจ้าถ้าซื้อแบบนี้ซื้อ10 งวด10 ปีก็ไม่ถูกหรอกจ้า ถ้าซื้อไม่กลับถ้าเน้นบนเน้นล่างซื้ออีก10 ปีก็ไม่ถูกหรอกจ้ะ เนาะ ถ้าซื้อ
อยากให้ปู่กลับให้
บนล่างตัวเดียว ไม่กลับ ต่อให้ถูกแค่ไหน10 ปี10 ชาติก็ไม่ถูกดอก มีทางเดียว ที่ไม่อยากเสียเงินก็คือไม่ต้องซื้อ <laughs> แค่นั้นเอง จ้าไม่เป็นไร ซื้อไม่ทันดีแล้ว เดี๋ยวซื้อไปก็จะไม่ถูกอีกเพราะว่าซื้อแต่ล่างกับบนไม่ได้กลับอีกดีแล้วที่ซื้อไม่ทัน <laughs> ก็สำหรับคนที่ซื้อทันคนที่มือโชคมือลาภก็ขอให้มืออือ สำหรับคนที่ไม่ได้ซื้อหรือไม่ได้กลับก็งวดหน้ายังมือใหม่เอาใหม่แก้ตัวใหม่ เนาะ <laughs> คนก็โทรมาหาปู่เยอะปู่คะไม่ได้กลับค่ะ ดีแล้ว ถ้าคนที่ไปดูที่ปู่เขียนไว้นะ ในเสานะ ก็จะรู้เองเพราะว่าปู่จะบอกเสมอว่าอันไหนที่เขียนให้แล้วเอาตัวนั้น อันไหนที่เขียนให้แล้วเอาตัวนั้นแค่นั้นเอง เพราะงั้นปู่เขียนอะไรอยู่ตรงไหน วางมันวางไว้เรียบร้อยแล้ว จ้าดีแล้วสาธุจ้าสาธุ และอีกอย่างหนึ่งก็เขาก็บอกว่า17ดับ ใช่ไหม
ครับหนึ่งเจนดับ
17ดับมันไม่มาคนก็เลยกลัวมันไม่มา
กรดับ
ก็จริงๆเลขก็มารู้ของปู่อ่ะ17ก็มา171ใช่ไหม
ใช่
มันถ้ามันถูกก็ถูกตรงนั้นเอง
ครับ
ถูกตรงไหน
อืม
ตอนนี้คนโทรหาปู่เยอะมากเลยปู่รับสายไม่ทันแล้ว โทรมาไม่รู้กี่จังหวัดกี่ ประเทศโทรมาหมดเลยก็ ถ้าใครโทรมาไม่ติดหรือปู่ไม่ได้รับสายก็อย่างน้อยใจเรื่องเพราะว่า แล้วอีกอย่างปู่ก็เตรียมงานวันที่5ด้วย เตรียมงานไหว้องค์ปู่เจ้ากาดำไหว้เจ้าที่เจ้าทางบรรพบุรุษ ในวันที่5นี้ก็เลยเตรียมงานด้วยตอนนี้ก็กางเต็นท์แล้ว4 หลัง 5 หลังนะ กำลังขนของกันเลย สำหรับท่านใดที่เป็น FC ลูกศิษย์ลูกหาอยู่ในช่องขุมทรัพย์พญานาคใครอยากจะเป็นเจ้าภาพ ไหว้ขอพรองค์ปู่ เนาะ ในวันที่5ใครจะเป็นเจ้าภาพร่วมถวายผลไม้อาหารคาวหวานได้หมดเลยนะคนละ5 บาท 10 บาทก็ไม่ว่าอะไร ไม่ว่าอะไร คนที่ศรัทธา ก็ส่วนก็จะได้บารมี
ฝากปู่เลยเนาะคนเขาฝากมา ไหว้ปู่ตอนนี้เลยก็ได้เนาะให้อ่านรายชื่อไปด้วยนะคนที่ฝากร่วม
อันนี้ของ
ขุมทรัพย์พญานาคเขาถวายมาช่วยงานวันที่5โดยปู่
ขุมทรัพย์พญานาคทางช่องขุมทรัพย์พญานาค
ครับที่โอนผ่าน
ก็ร่วมทำบุญมาวันที่5ก็จะมีคุณสุภาพรเกิดนอก500 บาทคุณ วิยดาบะ
ครับ
รูปเป็น500 บาทคุณเกิดสิริ พันแตง200 บาท
คนนั้นยัง
แล้วก็คุณเรนู 2,000 บาทป้าต้อย999 บาทแม่นุ้ย 1,000 บาท คุณกิ่งการดวงจันทร์ 5,000 บาท นายจันทร์สิงแสน 15,000 บาทแล้วก็รวมเป็น 11,699 บาท
เลขสวยไหมปู่
เลขสวยอยู่
หนึ่ง
เลขงาม
เลขอะไรนะปู่เน้นเองเพื่อนได้
169
169พอจะมาไม่ปู่วันนี้นี่หัน
นะครับว่าถ้ามันกลับมามันกลับมาแหละ กลัวงั้นกลัวงั้น
169 ครับ สาธุ ถ้าใครตกหล่นกับทิศพันธ์ช่องขุมทรัพย์พญานาคก็โทรมาทวงได้เด้อเพราะส่วนมากจะให้โอนเข้าบัญชีปู่โดยตรงนะครับทิศพันธ์จะไม่บอกบัญชีตัวเอง ไม่เคยได้หลงที่ไหนนะ อ๋อ ก็ส่วนมากจะให้โอนเข้าบัญชีปู่โดยตรงก็มีบางส่วนที่โอนมาก็เป็นพี่น้องกันเนาะปู่เนาะรู้จักกันสนิทกันเยอะ
ใช่ สนิทกันเยอะก็อนุโมทนาบุญเยอะสำหรับท่านที่ร่วม
ครับ
ทำบุญในวันที่5นี้ไหว้ องค์ปู่
เขาอยากได้
บวงสรวงองค์ปู่
ครับเขาอยากฟังเสียงอนุโมทนาภาษาเขมรปู่
เนาะ ก็
FC ก็ชอบให้ปู่ให้พรเป็นภาษาเขมรเหมือนกัน
ก็ សូមអសូមអនុមោទនា អ្នកបានធ្វើបុណ្យធ្វើទានមកក៏ឲ្យមានសុខភាពរាងកាយជាល្អសុខសប្បាយមានโชคមានលាភប្រាថ្នាអ្វីក៏ឲ្យសម្រេចដូចចិត្តប្រាថ្នាឲ្យមានតែความสุขความเจริญ อายุวนอสุขังพลังสิทธิวิเจียภวันตุเมโทเมทลาไตรสืบจังพกใจกเสนซานซาโตเปรียพุทธเดสา เปรียโทเทเนียเปรียสังออกปวดเปรียเอ็นสับสายเปรียนเรบวเปรียเอ็นออกปวดเปรียพรหมออยเจ เทวดาออยสกเสดเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้าน คิดสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นเงินคำให้ลังมาเด้อสุผู้สุคน
นี่แหละครับท่านผู้ชมก็คือเสียงของปู่คำแสนครับซึ่งเพิ่นสนทนากับขุมทรัพย์พญานาคครับก็ต้องขอขอบคุณ ทิศพันธ์หรือขุมทรัพย์พญานาคมาณโอกาสนี้ด้วยครับ เอาพี่น้องกะ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับ สวัสดีครับ